ครับเรียนทางผู้บริหารท้องถิ่นนะครับ ทางเจ้าหน้าที่ตลอดจนทางพี่น้องทางปศุสัตว์นะครับ แล้วก็พี่น้องที่มานำสุนัขแมวนะครับ มาทำหมันในวันนี้ก็ถือว่าเป็นโครงการนะครับ ผ่าตัดทำหมันสุนัขและแมวนะครับ ขององค์การบริหารส่วนตำบลงิ้วนะครับ ในวันนี้ซึ่งผมเองนะครับ ก็ตระหนักตลอดเวลานะครับว่าในพื้นที่ตำบลงิ้วเนี่ยนะครับ มีบ้านใหม่พุทธจารย์นี่แหละนะครับ ที่มีสุนัขแมวเยอะ แต่ต้องเรียนกับพี่น้องอย่างนี้นะครับว่า คนที่ลงทะเบียนไว้เนี่ยนะครับมาลงทะเบียนในวันนี้เนี่ยนะครับ บางทีเนี่ยเราอาจจะนะครับดำเนินการทำหมันนี่อาจจะไม่หมดนะครับ ถ้าเยอะเกินไปเนี่ยนะครับ ทางเจ้าหน้าที่ที่เราขอความอนุเคราะห์มาเนี่ยของปศุสัตว์เนี่ยนะครับบางทีเนี่ยนะครับ ก็ต้องดูทางคิวก็ฝากทางเจ้าหน้าที่เรานะครับ เดี๋ยวจะบอกว่าคนลงทะเบียนไว้ขอความร่วมมือกันนะครับ คนที่นำสุนัขแมวมาเนี่ยนะครับ เกิดมีอะไรขึ้นไปเนี่ยนะครับ ต้องรับผิดชอบตนเองนะครับ เดี๋ยวจะบอกว่าทางท่านนายกเนี่ยพาแล้วมาทำให้สุนัข
ครับอันนี้ก็เป็นโครงการผ่าตัดทำหมันสุนัขและแมวของ องค์การบริหารส่วนตำบลงิ้วนะครับอำเภอห้วยแถลงจังหวัดนครราชสีมานะครับ วันนี้มีเป้า 30 กว่าตัวนะครับ ทำหมันหมาแมวฟรีนะครับ ไม่มีค่าใช้จ่ายอะไรทั้งสิ้นนะครับ ข้อควรปฏิบัติก่อนมาทำหมัน หมาแมวนะครับ 1งดน้ำงดอาหารสัตว์อย่างน้อย 12 ชั่วโมงครับ ก่อนทำหมันครับ2นะครับสัตว์ที่นำมาทำหมันต้องมีอาการปกติไม่ป่วยนะครับ แล้วก็อายุสัตว์ที่สามารถทำหมันได้ตั้งแต่ 4 เดือนขึ้นไปครับผม สัตว์ที่นำมาทำหมันเนี่ยสุนัขไม่ควรมีประจำเดือน นะครับ เพราะจะทำให้สัตว์เสียเลือดมากนะครับ
เหมือนเราไปผ่าตัดเนาะเหมือนคนไปผ่าตัดเราก็ต้องงดน้ำงดอาหารเหมือนกันนะคะ ตัวเมียที่มีอาการเป็นสัตว์อยู่นะคะ ก็คือมีประจำเดือนอยู่ช่วงนี้ก็อาจจะมีความเสี่ยงในเรื่องของภาวะที่เลือดไหลออกเยอะนะคะ แล้วก็ถ้าตัวไหนที่รู้ว่าท้องอะค่ะ ก็โดยส่วนใหญ่แล้วคุณหมอก็จะประเมินว่าอาจจะ ไม่ค่อยแนะนำเนาะเพราะว่ามันก็จะเป็นการทำแท้งเนาะแต่ถ้าเป็นหมาจรเราก็จะแบบหลีกเลี่ยงไม่ได้เนาะเราก็อาจจะช่วยควบคุมประชากรในส่วนตรงนี้เนาะทีนี้ในเรื่องของการวางยาผ่าตัดเนี่ยหมอต้องแจ้งก่อนเลยว่า เป็นทีมหมอจากจังหวัดที่ค่อนข้างมีประสบการณ์สูงอะค่ะแต่ทีเนี้ยทุกการวางยาต้องบอกว่ามันมีความเสี่ยงอยู่แล้วเนาะทุกกรณีไม่ว่าจะเป็นโรงพยาบาลสัตว์เป็นคลินิก หรือว่าเป็นการออกหน่วยทำหมันนะคะ ทุกการวางยาทุกครั้งค่ะจะมีความเสี่ยงมากๆอยู่แล้วเนาะไม่ว่าจะเป็นคนหรือสัตว์นะคะ เพราะว่ามันจะมีเหตุที่เราไม่ ไม่รู้เลยอะค่ะ เช่น การแพ้ยาสลบเนาะหรือปัญหาเรื่องสุขภาพของน้องแต่ละตัวที่เราไม่ได้ตรวจเลือดก่อนหรืออะไรเงี้ยค่ะ แต่คุณหมอจะทำการตรวจเบื้องต้นตรวจสุขภาพภายนอกคร่าวๆให้นะคะ ทีเนี้ย ทาง ทีมผู้จัดนะคะเขาจะมีใบลงทะเบียนเนาะเขาเรียกว่าใบยินยอมรับการวางยาผ่าตัดนะคะ ให้ ทุกท่านนะคะอ่านก่อนแล้วก็เซ็นรายละเอียดให้หน่อยนะคะ แล้วก็จะเน้นย้ำอีกอย่างหนึ่งนะคะก็คือ ในโดยเฉพาะหมาแมวพันธุ์เนาะทีเนี้ยเขาก็อาจจะมีสภาวะร่างกายที่อาจจะไม่ได้แข็งแรงเหมือนหมาแมวไทยหมาแมวจรเนาะก็อาจจะมีความเสี่ยงในเรื่องของการวางยาสูง โดยเฉพาะพันธุ์หน้าสั้นเนาะจะมีปัญหาเรื่อง ภาวะโรคหัวใจแฝงหรือในเรื่องของภาวะหยุดหายใจอะไรอย่างนี้ได้ แต่ต้องเน้นย้ำว่าทีมคุณหมอเขาก็ค่อนข้างมีความชำนาญมากๆอะค่ะในเรื่องของการวางยาผ่าตัดแต่ต้องเน้นย้ำอีกรอบนึงว่าไม่มีอะไรที่แบบว่าปลอดภัยแบบ100%อย่างเงี้ยค่ะไม่มีคือทุกท่านจะต้อง ทำความเข้าใจแล้วก็ยอมรับในเรื่องของการวางยาผ่าตัดนะคะแต่ถ้าท่านใด รู้สึกว่าอยากแบบให้ดูปลอดภัยสูงที่สุดนะคะก็จะเป็นเรื่องของการวางยาในคลินิกหรือโรงพยาบาลสัตว์เนาะที่อาจจะต้องเสียค่าใช้จ่ายประมาณเนี้ยค่ะ
เนี่ยจะทำหมันได้เมื่ออายุ 2 เดือนนะครับ สัตว์ที่รู้ว่าท้อง ไม่ควรนำมาทำหมันนะครับ ถ้ากรณีที่สุนัขมีโรคประจำตัวเนี่ย เคยมีอุบัติเหตุ กรุณาแจ้งหมอหรือนายสัตวแพทย์หรือสัตวแพทย์ด้วยนะครับ ต่อไปก็จะเป็นข้อควรปฏิบัติหลังการผ่าตัดทำหมันนะครับ 1. สัตว์ที่ทำหมันเสร็จเนี่ย เสร็จเรียบร้อยแล้ว จะยังไม่ฟื้นจากยาสลบ ควรให้สัตว์นอนตะแคงลักษณะคอไม่พับนะครับ แล้วก็ชักลิ้นสัตว์เนี่ยที่ยังสลบอยู่ให้ออกจากปากทางด้านข้างนะครับ เพื่อเขาที่จะแบบ ให้หายใจได้สะดวกครับ สุนัขได้รับการฉีดยาฆ่าเชื้อแล้ว และกรุณาอย่าให้ยาอย่างอื่นนะครับ นอกจากที่สัตวแพทย์จ่ายยาให้นะครับ สามารถทายาเบตาดีนที่แผลได้ทุกวันเลยนะครับ แล้วก็ห้ามให้แผลผ่าตัดของสัตว์เนี่ยโดนน้ำเป็นเวลา 7-10 วันนะครับ หรือประมาณ 1 สัปดาห์นี่แหละ 1 สัปดาห์ก็ได้ ถ้าเวลาผ่านไป 7-10 วัน ถ้าแผลแห้งแผลสนิทกันแล้ว สามารถตัดไหมที่แผล ได้เลยนะครับ ถ้าแผลปิดสนิทแล้วครับ สามารถตัดไหมเองได้ครับ ถ้าตัดไม่ได้ก็ ปรึกษาสัตวแพทย์ ครับผม วันนี้ก็ขอขอบคุณองค์การบริหารส่วนตำบลงิ้วนะครับอำเภอห้วยแถลงจังหวัดนครราชสีมานะครับ ที่มีโครงการดีๆให้กับเกษตรกรหรือชาวบ้านนะครับ โครงการทำหมันหมาแมวฟรีนะครับ ก็ขอขอบคุณครับผม